ดีครับ วันนี้เรามานำเสนอนะครับ เครื่องปั่นไฟดีเซลนะครับยี่ห้อ Kawama รุ่น KWM ห้าห้าศูนย์ศูนย์ New นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นใหม่นะครับ อุปกรณ์ที่มีแถมมากับเครื่องนะครับ จะมีตามนี้เลยนะครับ โอเค สเปคของเครื่องนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นแรงดันไฟนะครับอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ไฟออกสูงสุดอยู่ที่ ห้าจุดห้า กิโลวัตต์นะครับ แรงดันอยู่ที่ ห้าสิบ เฮิรตซ์ ถังน้ำมันนะครับจะจุเชื้อเพลิงได้ สิบสี่จุดห้า ลิตรนะครับ โอเค ด้านหน้าตู้นะครับจะมีกุญแจบิดสตาร์ทอยู่ตรงนี้นะครับ จะมีหน้าปัดดิจิตอลนะครับ ตัวนี้จะบอกเวลาการใช้งาน บอกโวลต์แล้วก็บอกเฮิรตซ์นะครับ ปุ่มต่อ เอ ที เอส นะครับ เบรกเกอร์ เข้าปลั๊กตัวเมียนะครับ ปลั๊กต่อกาว ปลั๊กต่อไฟ ดี ซี นะครับ ด้านบนของเครื่องนะครับ ช่องนี้จะเป็นช่องใส่น้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงดีเซลเท่านั้นนะครับ ด้านนี้จะเป็น ช่องบอก น้ำมันที่เหลือนะครับ ข้างในตู้นะครับจะมีแบตเตอรี่บรรจุอยู่ แล้วก็ช่องใส่น้ำมันเครื่องตรงนี้นะครับ เครื่องใหม่ทุกเครื่องนะครับ จะยังไม่มีน้ำมันเครื่องใส่ไปนะครับ ต้องใส่น้ำมันเครื่องก่อนการใช้งานทุกครั้งนะครับ ตัวเครื่องนะครับจะมีล้อนะครับ เข็นลากไปมาได้ โอเค เดี๋ยวเรามาลอง ต่อตู้เชื่อมเสียบดูนะครับ โอเค ลูกค้าท่านใดสนใจทักเข้ามาในข้อความได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ